ความสัมพันธ์อันดีที่มีมาอย่างยาวนานนั้น ตอนนี้ระหองระแหงนะคะพอสมควร เพราะว่าทางด้านของผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซนวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะไว้หน้ารัฐบาลไทยสักเท่าไหร่นักนะคะกรณีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่สมเด็จฮุนเซนนั้นออกมาเปิดเผยว่าเตรียมที่จะสร้างบ้านพัก
ใช่ครับ
น่าจะลงเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแต่เพียงว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะบินลัดฟ้ามาที่กัมพูชาเมื่อไหร่
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็ยืนยันด้วยว่าถ้าหากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมากัมพูชาเมื่อไหร่แล้วแน่นอนว่าเขาจะไม่ยอมส่งตัวผู้ร้ายนะคะ ในกฎของผู้ร้ายข้ามแดนอย่างแน่นอน
สมเด็จฮุนเซนนั้นให้สัมภาษณ์ทันทีที่เครื่องแตะที่ถึงที่ประเทศไทยครับลงมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์เลยระบุว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้น
ค่ะ
ซึ่งคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีอย่างไรก็ตามทางกัมพูชาเองเนี่ยก็เตรียมที่จะแต่งตั้งอดีตนักโทษชายขออภัยอดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้ให้เป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจของกัมพูชารวมไปถึงบอกด้วยว่าเหตุผลที่ตัดสินใจเช่นนั้นมีหลายสาเหตุด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนและถือเป็นการช่วยอุปการะเพื่อนซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีความชัดเจนภายใน
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์นี้ครับแต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแทรกแซงการเมืองภายในของไทยแต่อย่างใดครับ
ថាថៃស៊ីនអាចនៅកម្ពុជាក្នុងឋានៈជាភ្ញៀវរបស់កម្ពុជាហើយក្នុងឋានៈអាចនឹងជាទីប្រឹក្សារបស់ខ្ញុំលើបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ច
Uh, so Thaksin can stay in Cambodia as the guest of Cambodia, and he can also me, be my advisors on economy.
អ្វី ដែលខ្ញុំចង់និយាយតើហេតុអ្វីបានជាហ៊ុនសែនត្រូវសម្រេចចិត្តបែបនេះ
What I would like to refer is that why Hun Sen made such a decision.
នេះគឺជាសំណួរមួយដែលត្រូវមានចម្លើយច្រើនហើយចម្លើយនោះតើអ្នកណានឹងត្រូវឆ្លើយគឺគេអាចដឹងបាន
Uh, that is a question that would need, uh, would have many uh, answers, and uh, people will know who will answer that question.
Who is that?
តើនរណាអ្នកឆ្លើយ
សូមឲ្យអ្នកណា
สมเด็จฮุนเซนนั้นบอกด้วยครับว่าช่วงที่ผ่านมามีการพูดถึงแต่กรณีของนางองซานซูจีผู้นำพรรคฝ่ายค้านในพม่าแต่ไม่มีใครพูดถึงกรณีของพันตำรวจโททักษิณการที่ตนเองจะให้ความช่วยเหลือแก่พันตำรวจโททักษิณนั้นเมื่อเปรียบกับกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วฮุนเซนบอกว่าตนเองเหมือนเพียงน้ำหยดเล็กๆเท่านั้น
ค่ะ
พร้อมทั้งระบุว่าหากไม่เกิดการปฏิวัติ สิบเก้า กันยายนสิ่งเหล่านี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนอ้างด้วยว่ารัฐบาลกัมพูชาให้สิทธิ์นายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาวิพากษ์วิจารณ์ให้ร้ายประเทศกัมพูชาผ่านสื่อโทรทัศน์ของไทยและสามารถเผยแพร่ได้แล้วทำไมกรณีของตนจึงจะทำไม่ได้ครับ
ค่ะและก่อนหน้านี้นะคะสำนักข่าว เอ เค พี ซึ่งเป็นสำนักข่าวของรัฐบาลกัมพูชารายงานข่าวอ้างแถลงการในนามสำนักโฆษกรัฐบาลกัมพูชาลงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ซึ่งระบุว่ารัฐบาลกัมพูชามีจุดยืนอย่างมั่นคงนะคะในการที่จะไม่ส่งตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรให้กับประเทศไทยไม่ว่าด้วยกรณีใดก็ตาม แม้ว่าพันตำรวจโททักษิณจะมาพำนักในประเทศกัมพูชา รัฐบาลไทยจะทำเรื่องขอส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนตามที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะแล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของไทยให้สัมภาษณ์
แถลงการดังกล่าวนั้นระบุครับว่ากัมพูชามีสิทธิ์ไม่ส่งตัวพันตำรวจโททักษิณให้ไทยตามมาตราที่สามของสนธิสัญญาระหว่างไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่ระบุว่าฝ่ายที่ถูกร้องขอมีสิทธิ์จะปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงต่อคำร้องขอให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนหากฝ่ายที่ถูกร้องขอพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการร้องขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนเพื่อจุดประสงค์ทางการเมืองหรือฝ่ายที่ถูกร้องขอมีข้อมูลสนับสนุนว่าผู้ที่ถูกขอตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนั้นจะถูกลงโทษทางอาญาเกี่ยวกับเชื้อชาติสัญชาติการนับถือศาสนาความคิดเห็นทางการเมืองหรือบุคคลนั้นกำลังจะได้รับโทษโดยมีการตรึกตรองเอาไว้ก่อนซึ่งกรณีของพันตำรวจทักษิณนั้นกัมพูชามีสิทธิทุกประการที่จะตีความได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นกรณีทางการเมืองครับแถลงการของสำนักโฆษกรัฐบาลกัมพูชานั้นยังอ้างด้วยว่าสมเด็จฮุนเซนอนุญาตให้พันตำรวจทักษิณเข้าไปอาศัยอยู่ในกัมพูชาได้เป็นการสะท้อนถึงพฤติกรรมอันดีงามของผู้นำกัมพูชาเนื่องจากพันตำรวจทักษิณนั้นเป็นเพื่อนแท้และเพื่อนตายทัศนคติอันดีงามนี้จึงไม่ควรจะถูกตีความหมายว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยยืนยันด้วยว่ารัฐบาลกัมพูชาจะยังคงรักษาความสัมพันธ์และความร่วมมือด้านต่างๆกับไทยต่อไปอย่างไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ขณะที่สถานีโทรทัศน์ทีวีเคของกัมพูชารายงานว่าสมเด็จฮุนเซนได้บอกกับพลเอกชวลิตว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นเพื่อนชั่วนิรันดร์และก็สามารถเดินทางเข้ากัมพูชาได้ทุกเมื่อโดยจะจัดบ้านพักให้อย่างสมเกียรติแต่ว่ารายงานข่าวของสำนัก ดี พี เอ ของประเทศเยอรมนีนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากลับรายงานไปในทิศทางตรงกันข้ามซึ่งก็อ้างคำกล่าวของนายเขียวกัญญาฤทธิ์โฆษกรัฐบาลกัมพูชาระบุว่าสมเด็จฮุนเซนไม่เคยพูดเช่นนั้นกับพลเอกชวลิตทั้งหมดเกิดจากการอ้างผิดๆของสื่อมวลชนและถ้าหากว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเดินทางเข้าประเทศกัมพูชาจริงก็พร้อมจะส่งตัวให้แก่ฝ่ายไทยค่ะ
ไปดูท่าทีของนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องที่เกิดขึ้นกันบ้างครับ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนั้นท่านนายกได้มีการแถลงข่าวผลการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในวันนี้และทันทีที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ซักถามก็ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวต่างประเทศได้ยิงคำถามต่อกรณีที่เกิดขึ้นถึงท่านนายกทันทีครับซึ่งท่านนายกก็ระบุว่าตนเองนั้นกังวลว่านายกฮุนเซนน่าจะได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เรื่องนี้นั้นมีความแตกต่างกับกรณีของนางองซานซูจีผู้นำเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่าตนเองก็ไม่ทราบว่าจะมีสักกี่คนในโลกที่คิดว่าทั้งสองกรณีก็คือกรณีของคุณทักษิณกับกรณีของนางองซานซูจีนั้นเหมือนกัน ระบุด้วยว่าการที่สมเด็จฮุนเซนเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่น และความเป็นเอกภาพของกลุ่มประเทศอาเซียน ดังนั้นเราจึงไม่มีเวลาที่จะสนใจคนใดคนหนึ่งที่จะมาทำลายความสัมพันธ์ของอาเซียน หน้าที่ของเราคือจะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับสมเด็จฮุนเซนต่อไป
ค่ะและนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังเรียกร้องให้สมเด็จฮุนเซนนั้นบอกว่าคิดให้ดีก่อนที่จะแต่งตั้งพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผู้ต้องหาหนีคดีทุจ